ตัวมแมลงมันจะไม่ค่อยมาเกาะแล้วแต่เราต้องใส่ทุกครั้งเ <c oughs> <c oughs> นี่ยเนี่ยเพี้ยดำๆในเพี้ยอ่อนเนี่ยอมันจะบางลงเลยแหละมันจะไม่นั่นนี่แค่นี้มัน,มน,น,น,นจะขึ้นใบเนี่ยข,ขึ้นบนในบแล้วเน,น,น,นี่ย <c oughs> เราฉีดบ่อยไหมคะสนโวที่ให้เพี้ยมันจางไปอ่ะฉีดบ่อยไหมคะสนโวไม่ได้ใช้หรอกอ๋อใช้ตัวฮิวพัดอย่างเดียวมันน่าจะทำให้ใบหนาขึ้นหรือว่า<ใ>ต้านทานใบหนาครับ ใบเผือกจะหนาขึ้นแล้วมันจะเขียวนานไอ้พวกแบบนี้เยมันออกเหลืองนี่มันจะหายแลวนี่จะมีตัวพึ่งตัวอะไรนี่แหละมันพวกตัวแมลงมันจะมาปล่อยใส่ข้างบนใบเห็นไหมพอมันเกาะตัวนี้ปุ๊บมันจะบอกแต่ผมสังเกตที่เป็นตาเสลือตากบอะมันเหมือนจะเป็นพึ่งือเปาที่มาปล่อยคล้ายตัวผีเสื้ออืมตัวใหญ่ๆอ่ะมันมากับปล่อยใส่ปุ๊บ มันจะเป็นไอไข่แบบไม่ไม่เชิงเป็นไข่หรอกมันเป็นน้ําสีเหลืองๆครับพอโดนปั๊บเนี่ยมันจะช้าเลยแต่ผมไม่เห็นตัวมันหรอกมันจะเป็นจุดวงกลมขึ้นเป็นลาเสือเลยที่ดีขึ้นกับเผือกคือเห็นชัดๆว่าดีตรงไหนคะก็เทียวนานเยอนานแบบนานแบบมันจะ เขียวสวยอ่ะเขียวธรรมชาติอ่ะมันไม่ได้แบบว่าเป็นแบบพวกปุ๋ยเร่งเคมีพวกนั้นมันจะเขียวแบบเข้มเลยอันนี้มันจะเขียวตองอ่อนเขียวสวยแล้วเขียวนี่มันดียังไงคะเขียวใบหนาไงมันใบมันหนาด้วยแบบมันบำลุงมันฟื้นไวอ่ะฟื้นไวขึ้นค่ะแบบจากที่ว่ามันมองแล้วมันไม่สวยตานี่มันจะจะสวยเลยอประมาณครึ่งวันนี่รู้เรื่องละมันเห็นเลยแหละแบบเราฉีดตอนเช้าไป พอครึ่งวันเนี่ยไปจับดูได้เลยใบจะหนาขึ้นเลยแหละใบเผือกจะหนาขึ้นแล้วมันก็เขียวนานเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์